ได้เวลาทวนกระแสชีวิตเพื่อพิชิตความสุขในชีวิต กระแสชีวิตหมายถึงคนทั่วไปใช้ชีวิตตาม เอ่อกิเลสสั่ง กิเลสโลภโกรธหลงยังไงแล้วก็รับใช้ทำตามสิ่งที่กิเลสมันต้องการ ชีวิตแบบนั้นเป็นชีวิตที่หาความสุขไม่ได้ เพราะกิเลสไร้ขีดจำกัด เหมือนเอ่อคนที่ต้องการ สิ่งต่างๆ แล้วเราเอาไปป้อนแล้วเขาไม่รู้จักพอนั่นแหละคือกิเลส กิเลสไม่รู้จักเอ่อสำนึก ในการขอบคุณหรือว่าบุญคุณของใคร มันจะเรียกร้องและต้องการอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าเอ่อเราเป็นทาสรับใช้กิเลส คือหาทุกอย่างมาตอบสนองเอ่อกิเลสตัณหา ชีวิตของเราจะพังไม่มีความสุขและเต็มไปด้วยความทุกข์ ตรมขมไหม้ในทุกๆวันคืน ฉะนั้น ได้เวลาประกาศอิสรภาพด้วยการเอ่อทวนกระแสชีวิตเพื่อพิชิตทุกๆความสุขในชีวิต หมายความว่ากิเลสต้องการสิ่งใดเราทำตรงกันข้าม มันขี้เกียจเราขยัน มันคิดลบเราคิดบวก มันเอ่อเรียกร้องต้องการเรารู้จักพอใจสำนึกคุณในทุกสิ่งที่เรามี ขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เรามี ถ้าเกิดว่ามันอยากในสิ่งใดเราจงพอใจในสิ่งนั้น นั่นคือการทวนกระแสเหมือนปลา เอ่อเมื่อปลาโตเต็มที่ก็จะต้องย้อน กลับไปยังภูเขา นั่นคือการทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวแรงโขดหินภูผาภูเขาฝ่าฟันตั้งแต่ทะเลไปจนถึงยอดเขา ฉะนั้น นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่เราจากมา จุดเริ่มต้นที่เราจากมาคือความเรียบง่ายเอ่อความพอเพียงพอใจในทุกๆสิ่งที่เรามีความเอ่อเรียบๆง่ายๆไม่ปรุงแต่งสิ่งใดเยอะ นั่นแหละคือความสุข นั่นคือแก่นแท้ของชีวิต ฉะนั้น เอ่อคนจีนบอกว่าปลาที่ว่ายทวนน้ำจนถึงยอดเขาจะกลายเป็นมังกร ก็เปรียบเสมือนมนุษย์ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อมนุษย์คนใดที่ว่ายทวนกระแสโลกกระแสกิเลสกระแส เอ่อความโลภโกรธหลงขึ้นไปก็จะกลายเป็นคนที่ค้นพบกับความสุขที่แท้จริง ตราน้ำแห่งความสุขอยู่ภายในใจของเราเอ่อกิเลสมันครอบเราไว้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเอ่อเจาะมันพังทะลุทะลวงเข้าไป เราจะค้นพบเนื้อในค้นพบ แก่นแท้ของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมั่งคั่งภายใน นั่นคือความสุขอันมากมายมหาศาล ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถทวนกระแส ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะค้นพบสิ่งที่สูงค่ากว่าแค่กิเลส เอ่อมันสั่งเรียกร้องและต้องการจากเรา ฉะนั้นเราจะค้นพบความสุขความงดงามในเอ่ออย่างอธิบายไม่ได้ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครทำขอให้ รวยรวยรวยนะครับ สบายใจแล้วไปต่อ สวัสดีครับ